ค่ะสวัสดีค่ะ โปรปาย PATCHARAJUTAR K. คงกระพันธ์ค่ะ วันนี้ก็มีช่วงแรกๆออกไปก็มีฝนปรอยๆนะคะ ตอนแรกก็กลัวว่าจะเล่นไม่จบนะคะ วันนี้เพราะว่าฟ้าอากาศค่อนข้างหนัก แล้วก็ฟ้าค่อนข้างมืดนะคะ แต่ก็วันนี้ก็เล่นจบไปได้ด้วยดีค่ะ ใช่ค่ะ ก็ดีใจค่ะ
เป็น
<laughs> ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่เรามากลับมาที่แบล็คเมาน์เทนซึ่งเรามีความทรงจำที่ดีในปีที่แล้วนะคะ ก็ แมตช์นี้เราก็ตั้งใจจะ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นให้สนุกในทุกช็อตนะคะ อาจจะมีสภาพอากาศที่เราอาจจะต้องควบคุมไม่ได้ แต่ก็เรายังควบคุมอารมณ์และแผนการเล่นได้ดีค่ะ คือเราเล่นมาถึงจุดนี้แล้วเราแทบจะไม่ได้มองเรื่องแบบ
ยังเหมือนเดิมไหม
trophy หรือ winning อะไรเลย แต่ว่าเราอยากจะ challenge กับตัวเองให้ ตัวเองเนี่ยไปให้ลึกที่สุดเท่าที่จะไปได้อยากรู้ว่าศักยภาพตัวเองไปได้แค่ไหน แล้วก็โฟกัสมีสมาธิมากแค่ไหนในแต่ละวันเงี้ยเราค่อนข้างจะไปแบบไปช้าๆ step by step ของการเล่นของตัวเอง ซึ่งไอเรื่องชนะไม่ชนะเนี่ยมันไกลเกินที่เราจะโฟกัสค่ะ อาจจะด้วยอายุด้วยไหมคะ
โตขึ้น
<laughs> ใช่ mature มากขึ้นนะคะ
โตขึ้นหรือ
ปีนี้ก็ 30 แล้วเราก็รู้สึกว่าเรามีอารมณ์ที่เย็นขึ้น เรามีความอดทนมากขึ้นในหลาย ๆ เรื่องนะคะ อาจจะส่งผลกับการเล่นกอล์ฟของเราด้วย ซึ่งการที่จะเปลี่ยนแปลงการเล่นของเราเนี่ยมันต้องมาจากชีวิตประจำวันที่มันเปลี่ยนไปก่อน ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนไปในทางที่ดีเนี่ย มันก็ในสนามมันก็เอฟเฟกมันก็ต่อยอดกันใช่ค่ะ
หรือว่า
ก็อยากเล่นค่ะ ถ้ามีโอกาสหวังว่าเหมือนจะมีข่าวว่าเมืองไทยจะมี ทัวร์ใหม่ในต่างประเทศ จะเป็นเอเชียนทัวร์อาจจะเป็นลีกกอล์ฟผู้หญิงเนี้ยเราก็มีความสนใจเพราะว่าเรา happy กับการแข่งขันมากกว่า เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็สอนด้วยแต่เรารู้สึกว่าทางของเราคือเราเป็นสัตว์ล่าเนื้อ <laughs> เราแบบอยากเราชอบเล่นเราชอบสู้ต่อสู้ในการแข่งขันมากกว่า เราก็อยากจะ ออกไปเล่นในต่างประเทศด้วยค่ะ ถ้าเกิดมีโอกาส
แฟนบ้างแล้วก็
ก็ฝากแฟนๆนะคะเชียร์นักกอล์ฟโปรสตรีไทยนะคะ ปีนี้มีนักกีฬาต่างชาติมาด้วย ก็อยากให้แฟนๆติดตามนะคะไทย LPGA แฟนเพจนะคะ แล้วก็ตาม live score แล้วก็วันสุดท้ายเราก็จะมี live stream ด้วยนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมนะเชียร์ปายด้วยนะคะ ปายก็อยากจะทำให้ดีที่สุด อยากให้trophy นี้อยู่กับคนไทยของเรานะคะ ก็ฝากติดตามด้วยค่ะ